อ่ะสวัสดีครับมื้อนี้ก็ออกเดินทางไป สปป.ลาวนะครับสองคู่กับไปกำแพงเพชรคู่หนึ่งเนาะครับเนาะอ้ายเพิ่นบอกว่าขอสั่นง่ายๆหน่อยเด้อครับเด้อบ่าวว่าซั่นก็จัดไปครับผมนั่งคัดกันอยู่โดนเติบอยู่ย้านสั่นยากนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งเป็นตอกติวครับผม คู่นี้ก็สิมีการคัดคัดข้อในรอบในให้พร้อมมันจั่งสั่นง่ายสิบ่เข้าแบบแนบคันแนบเนี่ยคันมือใหม่ก็สิสั่นยากนะครับก็สิมีการคัดข้อให้เป็นการสั่นง่ายๆนะครับแค่กระดิกจั่งใดมันก็ดังอะนะ เนี่ย เราก็ไปฝึกนำจักหน่อยเด้อครับเด้อบ่แม่นว่ามือใหม่เราสิใหม่ตลอดเดะผ่านไปปีหนึ่งสองปีเราก็บ่ได้ใหม่แล้วเดะเราก็เก่งแล้วเดะนะครับก็ บ่มีปัญหาครับผมคู่นี้สั่นง่ายๆเดี๋ยว มาฟังตอกเนื้อกันเบิ่ง นะครับถี่ยิบ สำหรับมือใหม่แฮ่งแต่ไปต่างประเทศนะครับก็บ่อยากให้ไปเสียชื่ออยู่พู้นนะครับก็พยายามเฮ็ดให้เต็มที่ นะครับแต่คันสั่นบ่ได้สั่นบ่ดีจั่งใดก็จั่งมาทักคุยกันบ่มีปัญหาครับผม ก็คือต้องเฮ็ดให้เต็มที่ก่อนนะครับตัวนี้ก็กำแพงเพชรเนาะคู่หนึ่ง มือใหม่คือกันก็บ่มีปัญหาครับผม เพราะว่าสิเป็นการจี้นะครับการจี้ หนูเข้ามาจี้หรือว่าไล่ลงก็ได้ ไล่ลง เอ้าบ่มีปัญหาบ่รู้ว่าในกล้องสิเป็นจั่งใดนะเดี๋ยวสั่นให้เบิ่งใกล้ใกล้ อ่าถี่ยิบเลย แต่ก็ต้องฝึกนะครับแม่นใหม่ใหม่มันก็ใหม่ได้คราวเดียวล่ะคันสั่นไปสั่นมาเดี๋ยวก็เก่งครับบ่มีปัญหาเลย เราบ่แม่นว่าเราสิใหม่ไปตลอดเนาะ เนี่ย ก็สิมีการคัดคอให้ง่ายง่าย กะว่าตีงค่อยค่อยก็ดังอะนะ คันเราแนบน่ะเราต้องเล่นคอจักหน่อยมันจั่งสิม่วนนะครับแต่ว่าคันมือใหม่ก็อยากให้เป็นแบบนี้ โอเคเนาะครับเนาะออกเดินทางก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตอกนักรบไปมื้อนี้เดี๋ยวไปส่งแต่เช้าเลย สวัสดีครับ